สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้มาเจอกันกับพี่นุ่นจ้ะ สำหรับคลิปนี้พี่นุ่นมาให้เคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่ชอบกังวล ถ้าอยากเลิกกังวลมันมีวิธีค่ะ ก็คือ จงใช้ชีวิตไปทีละวันจ้ะ แน่นอนค่ะเฮาต้องใช้ชีวิตไปทีละวันแล้วก็ที่สำคัญให้มีสติอยู่กับปัจจุบันจ้ะ เพราะว่าการที่เฮามีสติอยู่กับปัจจุบัน อยู่ในขณะที่เฮากำลังลงมือทำบ่ว่าเฮาจะเฮ็ดอ่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะจ้ะ เฮาต้องมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ขอให้มีความสุขในสิ่งที่ทำโฟกัสในสิ่งที่เฮาอยากได้อยากเป็น แล้วก็เฮ็ดจิตใจให้ผ่อนคลายสบายมีความสุข เพราะว่าความสุขนะคะจะเป็นตัวนำความโชคดี นำสิ่งดีๆเข้ามาหาเฮาความสุขความสงบมันจะก่อให้เกิดความคิดที่สร้างสรรค์นั่นเองจ้ะถ้าเฮากังวลจนเกินไป เฮาอ่าไปคิดถึงอดีตเฮาไปกังวลถึงอนาคต ตรงเนี้ยค่ะมันจะเฮ็ดให้เฮาบ่มีความคิด อ่าริเริ่มสร้างสรรค์นั่นเองจ้ะเพราะฉะนั้นวิธีที่อ่า เลิกกังวลนะคะก็คือ การใช้ชีวิตไปทีละวันนั่นเองจ้ะเพราะฉะนั้นคลิปนี้พี่นุ่นเอามาฝาก สำหรับคนที่ชอบกังวลนะคะก็ลองใส่เทคนิคนี้เบิ่งค่ะเพราะพี่นุ่นก็ใส่มาประจำจ้ะ มันจะเฮ็ดให้เรามีความสุขแล้วก็อยู่กับปัจจุบันจิตใจบ่วอกแวกนั่นเองจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ด้วยรักและหวังดีกับทุกคนค่ะสวัสดีจ้ะ